สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารช่วงเช้านะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม 2568 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันอีกแล้วนะครับ ที่มีข่าวน้อย ซึ่งผมนะฮะเคยรายงานบอกแล้วนะครับ ว่าผมจะเอาข่าวของสโมสรอื่นๆนะมารายงานเพิ่มเติมด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ขอเป็นฝั่งของทางปารีสแซงต์แชร์แมงกันบ้างนะครับ กับผู้รักษาประตูลูกัสเชอวาริเยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าเขาจะซื้อมาแทนที่ของดอนนารุม่าหรือเปล่า นะครับ อ่ะส่วนเรื่องข่าวของสโมสรเราวันนี้นะครับ มีเรื่องของโรดิโก้อัปเดตล่าสุดนะครับเขาบอกว่าโรดิโก้เนี่ยอันที่จริงอ่ะไม่เคยมีความคิดเลยที่จะย้ายออกจากเรอัลมาดริด นะเขาคิดแบบนี้มาตั้งแต่จบฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะฮะไม่แน่นะครับอาจจะย้ายอยู่เพราะว่าเหมือนจะสนใจในลิเวอร์พูลมากๆ <laughs> นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับรวมไปถึงฟรังโกมาสตานตูโน่นะครับเดี๋ยวพาไปดูสถานการณ์ล่าสุดกันเขาบอกว่าจะมาแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวประมาณอีก2สัปดาห์ข้างหน้าจะเปิดตัวกับเรอัลมาดริดแล้วนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกัสเชอร์วาลิเยนะครับผมผู้รักษาประตูคนใหม่หรือเปล่านะของทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆคนละ1ไลค์1แชร์กันเหมือนเดิมนะครับผม เห็นไหมช่วงนี้ข่าวน้อยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับนะก็จะมีข่าวของสโมสรอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับขอไปฝากกันก่อนเลยเช้าๆแบบนี้นะครับ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับ มีให้เลือกทั้ง 3 ระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนจะออกเปรี้ยวหอมกลิ่นผลไม้ขมปลายเล็กน้อยคั่วกลางนะครับรสชาติกลมกล่อมสมดุลเปรี้ยวหวานขมและคั่วเข้มนะครับเข้มข้นขมปลายได้รสควันอ่อนๆมีให้เลือกทั้ง 3 ขนาดด้วยนะครับ250 กรัม 220 บาท 500 กรัม 330 บาท แล้วก็ 1 กิโลกรัมนะครับ490 บาทคิดถึงกาแฟสดอย่าลืมคิดถึง Hilltop Coffee Roaster และก็เช่นเคยนะครับก็ต้องพาไปดูเมล็ดของแท้กันหน่อยนี่อันนี้อยู่ในมือผมนะครับ250 กรัมคั่วกลางนะครับซึ่งเช้านี้ก็จัดไปเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> นะทุกเช้าต้อง1แก้วอยู่แล้วอเมริกาโน่นะ บางวันก็เย็นบางวันก็ร้อนนะตอนเช้าเนี่ย หมายถึงว่าอเมริกาโน่นะ นะครับสวยไหมสวยไหม เห็นไหมโอ้โห แจ่มมากนะครับต้องลองนะครับเป็นแฟนชุดขาวที่ชื่นชอบกาแฟนะต้องไปลองกันนะครับช่วงนี้ก็ส่งฟรีด้วยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้านะครับอ่ะโอเคขอพาไปเริ่มที่ข่าวของทางโรดิโก้โกเอสกันก่อนนะครับ โรดิโก้ อัปเดตกันบ่อยมากช่วงนี้นะครับซึ่งเมื่อวานนะครับที่ผมอัปเดตไปก็มีข่าวของโรดิโก้เหมือนกัน นะและก็วันนี้นะครับก็มีการรายงานเพิ่มเติมนะครับจากผู้สื่อข่าวโรด้า ESPN นะครับเมื่อก่อนเขาอยู่ที่ Relevo นะครับ เขาพูดถึงว่าโรดิโก้นะครับผมอันที่จริงก็ไม่ได้คิดเลยนะครับที่จะออกจากเรอัลมาดริดแต่ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับที่มาดริดเริ่มซื้อตัวรุกเข้ามานะครับแล้วก็เริ่มเห็นภาพชัดเจนที่ โรดิโก้ไม่ได้ลงสนามเลยนะใน FIFA Club World Cup เนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างซึ่ง เราแฟนๆนะครับก็คิดกันอยู่แล้วเนาะว่าวันหนึ่งโรดิโก้อาจจะย้ายก็ได้เพราะว่าดูจากสถานการณ์ที่โรดิโก้เนี่ยไม่ได้เล่นเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมาดูเนื้อข่าวของที่ผู้สื่อข่าวโรด้าเขารายงานกันหน่อยนะครับเขาบอกว่านับตั้งแต่ที่จบฤดูกาลที่แล้วนะครับโรดิโก้เนี่ยกับเอเย่นต์ของเขานะครับก็คงยืนกรานอยู่ตลอดที่จะอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับแหล่งข่าวใกล้ชิดของเขาเนี่ยได้ระบุว่าการย้ายทีมก็ยังไม่ได้ปิดโอกาส นะยังไม่ได้ตัดออกไปซะทีเดียวนะครับเพราะด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ดูเหมือนว่าโรดิโก้เนี่ยสนใจลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากนะครับน่าจะมากที่สุดเลยในณตอนนี้ที่เป็นข่าวอยู่ นะ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยการที่จะย้ายไปก็อาจจะยากมากๆด้วยเช่นกันนะครับด้วยตอนนี้ลิเวอร์พูลไปโฟกัสที่อเล็กซานเดอร์อิซัก นะเขาอยากได้อิซัก นะครับเพราะอิซักเนี่ยคือโอ้โห คือยังไงดีเขาบอกว่าอันที่จริงอ่ะมันเป็นเป้าหนึ่งก่อนที่จะไปเอาเอกิติเก้ด้วยซ้ำนะครับเอกิติเก้เนี่ยคือเหมือนมีโอกาสที่จะเซ็นได้ ซึ่งเขาก็เซ็นได้จริงๆนะในราคาที่แพงด้วย และอิซักเนี่ยคือเข้ามาแบบกับลำทีหลังอ่ะคืออยากย้ายอ่ะนะครับแล้วก็แบบทำตัวเหมือนอยากย้ายแล้วนะไปซ้อมนะไปซ้อมที่นะตามข่าวนะครับเขาบอกว่าไปซ้อมที่แควนบาสนะครับผมไปอยู่กับเรอัลโซเซดัด นี่แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับติดต่อไม่ได้เลยนะครับหลายวันแล้วนะเขาบอกว่าสัญญาณแบบนี้คือสัญญาณอยากย้ายจริงๆนะครับ อยากให้คิดแบบนี้ครับ คือมันคนละแบบอยู่แล้วอีซักนะครับกับทางโรดิโก้ ซึ่ง ถ้าดูจากที่เขาเสริมทัพนะครับที่ลิเวอร์พูลเสริมทัพเนี่ย ผมว่านะถ้าเขาได้อีซักอะ โรดิโก้น่าจะจบ นะครับน่าจะจบเลย นะเพราะว่าอะไร มันสามารถโยกใครไปเล่นทางฝั่งซ้ายได้เยอะอยู่ นะครับเอกิติเก้ที่ซื้อมาเนี่ยสามารถโยกได้เป็นบางเกมด้วยนะครับ ซึ่งถ้าได้อิซักมาอิซักก็หน้าเป้าแน่นอนนะครับหรือว่าเอาเป็นกักโปนะครับก็เล่นได้นะฮะทางปีกซ้ายนะครับแล้วก็เจ้าหนูที่เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งด้วย นะ ถ้าพลาดอิซักเท่านั้นนะผมว่าถ้าพลาดอิซักเท่านั้นนะเขาอาจจะมาโฟกัส ที่โรดิโก้เต็มตัวเลยลิเวอร์พูลเนี่ย ซึ่งตอนนี้ ผมว่า มันยากจริงๆนะครับและหากถามว่าสมมุติถ้าผ่านจากลิเวอร์พูลไปเนี่ยทีมอื่นล่ะมีอีกไหมในตอนนี้ที่โฟกัสจริงๆนะครับ โอ้โหผมว่าพอๆกันหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นซิตี้เชลซีนะหรือว่าอาร์เซนอลนี่เหมือนจะยากไปเรื่อยๆแล้ว นะครับ แต่เปเชเนี่ยก็แอบมองอยู่นะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเปเชเนี่ยเขาจะ จริงจังขนาดไหน ตอนนี้เขาก็ไล่เสริมทัพไปเรื่อยๆซึ่งวันนี้มีข่าวของเปเชด้วยเป็นข่าวสุดท้าย นะครับ ก็รอดูกันนะครับว่าลิเวอร์พูลเขาจะไปจบที่อีซักหรือเปล่าถ้าจบโรดิโก้ก็จบเหมือนกันกับลิเวอร์พูล นะครับ อ่ะแล้วก็ไปดูสถานการณ์ล่าสุดนะครับของทางฟรังโกมาสตานตูโน่กันหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพล่าสุดเลยนะครับผมที่กำลังจะเดินทางมากรุงมาดริดนี่ นะครับ ซึ่งแน่นอนครับเมื่อเดินผ่านแบบนี้นักข่าวไปถามแน่นอนนะครับซึ่งสื่อที่ไปถามก็เป็น ESPN ของทางอาร์เจนตินานะ อ่ะฟรังโกมาสตานตูโน่นะครับบอกกับ ESPN บอกว่าผมรอคอยวันนี้เพื่อเดินทางไปมาดริดมานานแล้วนะ ผมมีความสุขมากที่จะได้เดินทางไปอยู่กับทีมที่ดีที่สุดในโลกแล้ว ปากหวานตั้งแต่อยู่ที่นู่นเลยนะครับ แล้วก็เขาพูดถึงเรื่องดิสเตฟานโนด้วยโอ้โห ก็ต้องบอกว่าไงดีไม่ทันกันหรอก <laughs> แต่ว่าดิสเตฟานโนก็ถือว่าเป็นตำนานของนักเตะอาร์เจนตินาหนึ่งคนนะครับ เขาบอกว่าดิสเตฟานโนเนี่ยคือตำนานนะเขาเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ผมเนี่ยได้เดินตามรอยของเขา ผมหวังว่าผมจะทำตามแบบเขาได้นะโอ้โหมันยากหน่อยนะแต่ก็พยายามแล้วกันไอ้หนูนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับนักข่าวก็จี้ถามนะว่าฟรังโก้คุณคิดว่าคุณจะได้สายเบอร์อะไรเนี่ยคุณคิดไว้ไหมคุณชอบเบอร์ไหนไหมนะครับ มาซานตูโน่ก็บอกว่าผมยังไม่รู้เลยนะว่าผมจะได้ใส่เบอร์อะไร หากถามว่าผมชอบเบอร์อะไรผมชอบเบอร์10นี่แต่สายไปแล้วไอ้หนูนะครับ เสร็จเป้ไปแล้วนะ เขาก็บอกว่าเบอร์10ในตอนนี้มันอยู่ ที่เอ็มบัปเป้ไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยก็เหมาะสมอย่างมากกับเบอร์ 10 ด้วยเช่นกันนะครับอย่างนี้ก็รอดูเบอร์อื่นนะครับตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันนะครับในสื่อโซเชียลนะรวมถึงในไทยด้วยนะครับว่าสุดท้ายแล้วฟรังโกมาสตานตูโนจะได้ใส่เบอร์อะไรนะครับตอนนี้เบอร์ 17 ไปแล้วใช่ไหม ของทางอาเซนซิโอนะฮะได้ไปแล้วนะครับก็ไม่ว่างละเบอร์ที่ว่างอยู่นะครับก็มีเบอร์ 9 กับเบอร์ 25 นะส่วนมากเบอร์ 25 เนี่ยจะให้ผู้รักษาประตูมือ 3 แต่เคยมีนะครับเคยมีใช้ให้กับทาง กามาวิงก้าก่อนจำได้ไหมในช่วงกามาวิงก้ามาใหม่ๆนะครับก็เกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องมารอดูกันผมว่าเบอร์ 25 เนี่ย ก็ได้นะพอได้นะแต่ต้องรอดูนะครับว่าเบอร์ 9 เนี่ยสุดท้ายจะไปจบที่ใคร นะถ้าสมมติเอนริกได้เบอร์ 9 จริงๆ ผมว่าถ้าเอนริกได้เบอร์ 9 เนี่ย กอนซาโลกราเซียน่าจะได้ใส่เบอร์ 16 แทนเอนริกนะครับ แล้วก็เบอร์ 25 อาจจะเป็นของฟรังโก้นะ ก็ต้องมารอดูอีกที นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยลูคัสเชอวาลีเยกันหน่อยนะครับอันนี้ก็ขอยกข่าวนี้นะครับให้กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะซึ่งวันนี้เรามีข่าวน้อยเราก็ยกข่าวของสโมสรอื่นมารายงานกันบ้างนะครับ เป็นการรายงานของโรมาโน่นะครับเขาบอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายในข้อตกลงกับลูคัสเชอวาลีเยผู้รักษาประตูของลิวนะครับเขาใช้คำว่า here we go soon นะครับใกล้เสร็จสิ้นเร็วๆนี้นะโดยข้อตกลงนะครับอยู่ที่ 40 ล้านยูโรและตอนนี้เนี่ยกำลังทำงานอยู่นะครับเป็นการเจรจาระหว่างประธานสโมสรนาเซอร์อัลเคไลฟี่ของเปเชแล้วก็โอลิเวียเลตองนะครับประธานของลิวด้วยนะซึ่งลิวเนี่ยบอกว่า40 ล้านยูโรแต่ขอ add on เพิ่มอีกนิดหนึ่งได้ไหม นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันก็ พูดคุยได้นะเหมือนใกล้จะเสร็จสิ้นด้วยซ้ำนะเชวาลีเยนะครับผมก็ตกลงด้วยนะสัญญาส่วนตัวที่ 5 ปีนะครับ แล้วก็ในตอนนี้เปเชก็มั่นใจนะครับว่าจะเซ็นสัญญากับเชวาลีเยได้อีกไม่กี่วันข้างหน้านะมันมีอัปเดตอีกอันหนึ่งเขาบอกว่า เหมือนจะ ปิดดีลพร้อมๆกัน นะครับของลูคัสเชวาลีเยนะครับกับทางซาบันยี่นะของทางบอร์นมัธด้วย นะครับจะปิดดีลพร้อมกัน2คนน่ะ อันนี้ก็ขับเคลื่อนตลาดเสริมทัพพอสมควรนะครับแต่คำถามคืออันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับใครรู้ก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะ เขาจะเอามาแทนดอนนารุม่าเหรอ หรือว่าเอามาแข่ง มือสองเนี่ยไม่น่าใช่40 ล้านยูโรอ่ะมันต้องเอามาแข่งมือหนึ่ง นะครับ ก็มันมีข่าวบ้างนะครับที่ดอนนารุม่าเนี่ยเหมือนจะย้ายทีม ก็เห็นข่าวมาบ้างนะแต่ก็เงียบไปสักพักละ นะครับหรือว่าจริงๆแล้วดอนนารุม่า จะย้ายจริงๆวะ ก็ไม่แน่นะครับโอ้โห เสียดายว่ะเนาะเก่งมากนะครับโหโคตรเหนียวอะนะ แต่ก็นะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะมาแทนที่เลยหรือเปล่าหรือว่าจะมาแข่งกับดอนนารุม่า นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก่อนจากไปขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่นะครับ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีให้เลือกทั้ง3ระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนจะออกเปรี้ยวหอมกลิ่นผลไม้ขมปลายเล็กน้อยนะครับคั่วกลางรสชาติกลมกล่อมสมดุลเปรี้ยวหวานขมและคั่วเข้มนะครับเข้มข้นขมปลายได้รสควันอ่อนๆมีให้เลือกทั้ง3ขนาดด้วยนะครับ250 กรัม 220 บาท 500 กรัม 330 บาท แล้วก็ 1 กิโลกรัมนะครับ 490 บาท คิดถึงกาแฟสดอย่าลืมคิดถึง Hilltop Coffee Roaster นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมพาไปดูเมล็ด ก่อนจากไปไปดูเมล็ดของจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ สวยมาก นี่นะครับเอาถุงวางก่อน <laughs> นะครับ เนี่ยต้องลองจริงอยากให้แบบ ASMR เคยลองไหมให้กลิ่นทะลุไปแบบเนี้ยถ้ากลิ่นทะลุได้นี่สุดยอดนะ <laughs> นะครับ อยากให้ลองจริงๆนะครับแฟนชุดขาวที่ชื่นชอบกาแฟนะกาแฟสดนะผมว่าจะชอบมากๆจริงๆนะครับต้องสั่งตอนนี้ก็ฟรีด้วยนะครับผมขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ Hilltop Coffee Roaster นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ถ้ามีข่าวน้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีข่าวของมาดริดประมาณ2ข่าวแล้วก็ข่าวของสโมสรอื่นๆอีก1ข่าวนะครับแต่ถ้ามีข่าวของสโมสรเราเยอะอันนี้ก็ขอให้เหมือนเดิมนะครับ3ข่าวเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆคนละ1ไลค์1แชร์กันเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้คือข่าวเรามันก็ไม่ได้แบบ โอ้โหบูมขนาดนั้นเนาะก็ขอช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ช่วยกันมาดูกันหน่อย <laughs> นะครับผมนะสำหรับวันนี้ช่องนายกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ